เต๊นท์หลังคาของเรานะครับ ตอนนี้กางเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เป็นส่วนของด้านบนนะครับ นะครับ ตอนนี้เราก็เย็บเป็นสองแนวนะครับเนี่ยเย็บเป็นสองแนว นี่เราใช้ DIY ก็เป็นสกรูน็อตเก่าๆนะครับ เรามาเจาะรูนะครับ แล้วก็เจให้มันคมนะครับ สวัสดีครับทุกคน เต๊นท์หลังคารถของเรานะครับ DIY Roof top tent นะครับ ก็มาถึง อี พี ที่หกนะครับ ซึ่ง อี พี นี้เราก็จะมาทำผ้าคลุมเต็นท์นะครับ แล้วก็น่าจะสรุปค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ ของ อี พี นี้นะครับ น่าจะเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปลองกางด้วยกันนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงครับทุกคน ไปครับ นี่ครับทุกคน พอเราได้ ผ้าที่จะทำตัวคลุมด้านบนของเต็นท์มาแล้วนะครับ เราก็มาตัดนะครับเนี่ย อันนี้เป็นส่วนของด้านบนนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นส่วนของด้านข้างนะครับ เดี๋ยวเราจะเย็บรอบนะครับ เย็บรอบเพื่อที่จะคุมเต๊นท์หลังคาของเรานะครับครับตอนนี้เราก็เย็บ เย็บรอบนะครับ เย็บรอบ ให้เป็นตัวครอบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าเป็นยังไง เราลองกลับกลับทางดูครับเฮ้ยใช้ได้เห็นปะใช้ได้ปะ นะครับใช้ได้เดี๋ยวเราเราก็จะเย็บ เย็บอีกตะเข็บหนึ่ง นะครับเราจะพับเพื่อเย็บอีกตะเข็บหนึ่ง ก็น่าจะใช้ได้แล้วแล้วเดี๋ยวก็ตอกตาไก่ ตอกตาไก่ไว้ยึดแล้วก็มีสายรัดอีกตัวหนึ่งโอเคครับ นะครับตอนนี้เราก็เย็บเป็นสองแนวนะครับเนี่ยเย็บเป็นสองแนว นะครับ ไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่าครับเพราะว่ามัน เพราะว่าได้มันสีดำนะครับสีเดียว กับผ้าคลุมของเรานะครับเย็บสองแนว เรียบร้อยนะครับ นะครับเดี๋ยวเราก็จะเอาผ้าปิดตรงมุมเพื่อที่จะ ตอกตาไก่นะครับรอบๆนะครับไว้สำหรับยึดหรือว่ารัดนะครับ นะครับตอนนี้ก็เย็บ เย็บ ผ้ารองนะครับเพื่อที่จะตอกตาไก่นะครับนะครับ รอบๆนะครับตอนนี้เราเย็บรอบๆนะครับ เดี๋ยวเรามาตอกตาไก่ครับ วันนี้เรามีนี่ครับตัวตอกตาไก่ ซึ่งคลิปที่แล้วทุกคนอาจจะจำได้ครับเราใช้ เราไม่มีตัวนี้ครับเราใช้ไขควงครับตี นี่เราใช้ DIY ก็เป็นสกรูน็อตเก่าๆนะครับ เรามาเจาะรูนะครับแล้วก็เจียให้มันคมนะครับ เดี๋ยวดูว่าจะใช้ได้ไหมครับ นี่ครับสวยงาม นี่ครับตอนนี้เราใส่สายรัดนะครับ นี่ครับ เราก็เจาะตะปูตะปูเกลียวยึดไว้ข้างล่างนะครับ ตัวนี้เป็นสายรัดเต็นท์นะครับ สองเส้นนะครับนี่ครับ นี่ครับรัดไปฝั่งนู้นครับ ฝั่งนี้เราก็เจาะ เจาะตะปูเกลียวนะครับแล้วก็จะเป็นตัว ตีนตุ๊กแกครับนี่ครับ สองตัวครับ เดี๋ยวเรามาใส่บันไดนะครับแล้วก็ ครอบ ครอบตัวคุมเต็นท์นะครับที่เราเย็บไปครับ นี่ครับเป็นตัวล็อกบันไดง่ายๆนะครับ เราก็เจาะล็อกกับตัว โครงเต็นท์นะครับนี่ครับ นี่ครับก็เจาะ แล้วก็ ล็อกนี้ก็อยู่แล้ว ครับทุกคนก็จะประมาณนี้นะครับนี่ครับ ผ้าคลุมเต็นท์ของเรานะครับ พร้อมกับสายรัดนะครับนี่ครับ นี่เราเราเพิ่มนะครับเพิ่มนะครับตีนตุ๊กแกนะครับเพิ่มขึ้นมาตีนตุ๊กแก เพื่อจะให้มัน แน่นหนาขึ้นนะครับส่วนในตาไก่เราด้านล่างนะครับก็ยังอยู่นะครับ ซึ่งถ้าเราจะใช้ก็คือจะร้อยเชือกตาไก่ด้านล่างนะครับ ร้อยฝั่งนี้นะครับไปฝั่งนู้นเลยนะครับ นะครับเรามีสายรัดนะครับแล้วก็ตีนตุ๊กแกนะครับด้านละสามจุดนะครับ นะครับฝั่งนี้สามจุดนะครับฝั่งนี้อีกสามจุดนะครับสี่ด้านก็สิบสองจุดนะครับทั้งหมดนะครับ น่าจะแข็งแรงนะครับทุกคน เราทำเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับนะครับ ก็ติดตีนตุ๊กแกนะครับ นะครับลอกแล้วก็ดึงแล้วก็เวลาติดก็จะ ดึงเข้าไปกดก็ใช้ได้นะครับ ก็คงจะประมาณนี้แหละครับทุกคน เดี๋ยวเรามาสรุปค่าใช้จ่ายนะครับในการทำเต๊นท์หลังคาของเรานะครับตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ รวมแล้วว่าเราจะใช้ค่าใช้จ่ายไปประมาณเท่าไหร่ครับทุกคน ไปดูกันครับ นี่ครับทุกคน ตอนนี้เราก็เอาเต็นท์หลังคาของเรานะครับ ขึ้นติดตั้งบนรถกระบะแล้วนะครับนะครับ พร้อม roll bar ที่เราทำใหม่นะครับ เมื่อกี้เราก็ลอง อ่า ขับ จากอำเภอบ่อพลอยนะครับ มาที่ธรรมกานะครับ เป็นระยะทางประมาณร้อยกิโลนะครับ ก็ยังอยู่ในสภาพดีนะครับ ทั้ง roll bar ทั้งเต็นท์เรานะครับ ถือว่าใช้ได้ครับ เดี๋ยวเราลองมากางดูนะครับ กางดูก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะ ออกสู่สนามจริงนะครับ ดูว่ามันจะได้ไหมครับทุกคน ลองมาดูพร้อมๆกันครับ
วันนี้เราจะมารีวิวการกางเต๊นท์หลังคา ครั้งแรก
ครับทุกคนเดี๋ยวจะปลดเข็มขัดสองเส้นที่รัดนะครับนะครับแล้วเดี๋ยวก็ปลดตีนตุ๊กแกรอบๆเต็นท์นะครับ ครับไปลองดูครับทุกคน เจ้าทุกคนสวยงาม ถ้าทุกคนเดี๋ยวเราจะลอง เอาเหล็กค้ำนะครับค้ำไฟชีตนะครับเหล็กเราเตรียมมาแล้วครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการเอาเหล็กค้ำไฟชีตเรานะครับ ทุกคนครับตอนนี้ เราเจอปัญหาแล้วครับ คือไอ้ตัวค้ำไฟชี้ตัวกลางนะครับ มันจะโดนหัวเก๋งนะครับเนี่ย ซึ่งของเดิมอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย ซึ่งจะโดนหัวเก๋ง เราก็เลยเดี๋ยวจะขยับออกมาตรงนี้ข้างนอกนะครับ ไม่ไม่รู้ว่ามันมันไม่ตรงกลางแล้วมันจะเป็นอะไรบ้างครับเดี๋ยวลองขยับดูครับถ้าตรงนี้มันจะไม่โดนนะครับทุกคน เดี๋ยวเราลองขยับดูครับ นี่ครับเราแก้แล้วครับ ไอ้ตัวนี้มันจะเอียงมาด้านซ้ายนิดหนึ่งนะครับนี่ครับ แต่มันจะไม่โดนหัวเก๋งครับเนี่ยทุกคน
ทดลองความแข็งแรงของบันได <laughs> ไก่เปิดหน้าต่างดิ เป็นไงมั่งบรรยากาศ
บรรยากาศเหมือนอยู่ดอยอินทนนท์เลยจ้า เรียกว่าอยู่ที่สูงจ้า ถึงจะนอนที่บ้านก็ตาม
เฮ้ย ไม่ต้อง
เยี่ยมไปเลยจ้า
นี่ครับสภาพเต็นท์เราหลังจากที่เราขึ้นไปเปิด หน้าต่างกับประตูรอบเลยนะครับ นะครับ จริงๆถ้าอากาศมันร้อนเราสามารถเปิดให้รอบนะครับเพื่อให้ลม ลมพัดระบายได้นะครับเพราะว่าเรานอนสูงแล้วไม่ต้องกลัวอะไรครับ เปิดได้เลยครับ นี่ครับ นะครับลมเข้าทั้งสี่ด้านครับน่าจะไม่ร้อนครับ สีเต็นท์นี่ถูกใจป้ามากครับป้าเป็นคนเลือกสีนะครับ อันนี้สีที่ป้าเลือกเลยนะครับทุกคน ป้าบอกถูกใจสีนี้จริงๆครับ นี่ครับทุกคนด้านในครับ เต็นท์ของเราทำเองครับ งบประมาณไม่เกินประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทครับทุกคน นะครับด้านพื้นเราก็จะมี ยางนิ่มๆนะครับนี่ครับ ยางนิ่มๆสีดำนะครับลองลองอีกชั้นหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราทำที่เก็บของนะครับ นะครับ ใส่ได้โทรศัพท์ได้ครับ สองฝั่งนะครับ นะครับ นะครับที่เก็บของสองฝั่งนะครับ มุ้งกับตัวประตูนะครับเราก็มีตัวล็อกนะครับนี่ครับ ทำง่ายๆนะครับเกี่ยวแล้วก็ นะครับ ล็อกไว้นะครับ ครับทุกคนก็เป็นอันเรียบร้อยครับสำหรับ DIY นะครับ Roof top tent นะครับ เต็นท์หลังคารถของเรานะครับ อ่าเดี๋ยวทุกคนติดตามนะครับว่าเราสองคนลุงกับป้านะครับจะไปออกทริปแรกนะครับทดสอบเต็นท์นี้ที่ไหนนะครับทุกคน ฝากติดตามเราสองคนด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ